ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ เวลานี้เจ้าอ้วนก็กลับมามีสติอีกครั้งและพูดขึ้นว่า ถังซาน ทักษะของเจ้าสามารถช่วยข้าได้หรือไม่ ถังซานยิ้มและกล่าวว่าแน่นอน คงขลังย่างยังครามเป็นทักษะการควบคุมโดยตรง ด้วยทักษะวิญญาณ การโจมตีด้วยเสียงคำรามสวรรค์นกฟีนิกซ์ของเจ้า ตราบใดที่เราใช้ได้อย่างยืดหยุ่น มันก็สามารถเพิ่มการโจมตีของเราได้อย่างเป็นธรรมชาติในเวลานี้ฟู่รันเต๋อกล่าวว่าตอนนี้มีเสี่ยวอูและเสี่ยวโจที่ยังไม่ได้วงแหวนวิญญาณ เอาละเสี่ยวโอเจ้าพร้อมที่จะเลือกวงแหวนวิญญาณของเจ้าหรือยัง ตอนนี้ตัวตนของเสี่ยวโอเป็นที่ทราบกันเพียงแต่เสี่ยวจูกับถังซานเท่านั้น คนอื่นยังไม่มีใครรู้ เสี่ยวโอเองก็เป็นสัตว์วิญญาณดังนั้นเธอจึงไม่จำเป็นที่จะต้องดูดซับวงแหวนวิญญาณ แต่หากเธอไม่ดูดซับวงแหวนวิญญาณ เธออาจจะถูกคนอื่นค้นพบก็ได้ คราวที่แล้วเป็นเพราะการมาถึงของต้าหมิงและเอ้อหมิงที่ทำให้เสี่ยวโจหาเหตุผลในการโกหกเรื่องในอดีต คราวนี้มีคนอยู่ที่นี่มากมายขนาดนี้ เสี่ยวจูก็ไม่มีทางออกที่ดีนัก เสี่ยวจูก้าวไปข้างหน้าและกำลังจะพูดว่าเขาจะพาเสี่ยวอูไปหาวงแหวนวิญญาณที่เหมาะสม แต่ในขณะนี้พวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องที่น่ากลัวในป่าอย่างกระทันหัน และมันก็ดังมาจากสถานที่ที่เสี่ยวจูพบกับกวางเทพหลากสี กวางเทพหลากสีงั้นเหรอ เสี่ยวจูพูดทันที จู่ๆทุกคนก็ตื่นตัวทันที เอาละ ทุกคนมากับข้า เสี่ยวจูกล่าวพร้อมกับดึงเสี่ยวอูและเดินไปข้างหน้า ทุกคนไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป เพราะพวกเขารู้ดีว่าช่วงเวลานี้สำคัญมาก พวกเขาจึงติดตามเสี่ยวจูและรีบวิ่งไป เมื่อเสี่ยวจูและคนอื่นๆมาถึงทะเลสาบที่เสี่ยวจูค้นพบก่อนหน้านี้ เสี่ยวจูก็พบว่ามีหมีประหลาดตัวใหญ่กำลังต่อสู้กับกวางเทพหลากสี อาจารย์ก็รีบวิ่งเข้าไปมองดูสัตว์วิญญาณทั้งสองตัวด้วยความประหลาดใจและพูดว่านั่นคือกวางเทพหลากสีและหมีวัชระหมีวัชระสูงกว่าสิบเมตรขนสีน้ำตาลอ่อนๆที่หน้าอกมีขนสีขาวปรากฏที่หน้าอกประมาณหนึ่งจุด สิ่งที่สะดุดตาที่สุดเกี่ยวกับหมียักษ์ตัวนี้ก็คือดวงตาของมันดวงตาสีแดงซีดเต็มไปด้วยความเย็นชามันเป็นสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีกวางเทพหลากสีนี้ก็ดูตัวเล็กลงมากเมื่อเทียบกับหมียักษ์ตัวใหญ่ สัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีกวางเทพหลากสีจะต้องเผชิญหน้ากับหมีวัชระอันชั่วร้ายและมันยังทรงพลังอย่างยิ่งอีกด้วยนี่คือสัตว์วิญญาณในตำนานอายุหนึ่งแสนปีหมีวัชระผู้ชั่วร้ายตูกุปอมองไปที่หมียักษ์แล้วพูดแต่ทำไมมาถึงโจมตีกวางเทพหลากสีล่ะเฉินชินถามด้วยความสงสัย เสี่ยวโจเราต้องทำตอนนี้เลยดีไหม นิ่งเฟิงจื้อถามไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลาที่พวกมันกำลังต่อสู้กันอยู่เรามารอเป็นผู้โชคดีกันดีกว่าเสี่ยวจูตอบอย่างสบาย เมื่อเห็นกวางเทพหลากสีตัวใหญ่และหมีวัชระผู้ชั่วร้ายต่อสู้กันในตอนนี้กวางเทพหลากสีก็บินขึ้นไปทันทีมันอยู่สูงจากพื้นไม่ถึงห้าเมตรแรงกดดันอันมหาศาลกดกลับลงสู่พื้นดินความเร็วของหมีวัชระชั่วร้ายดูไม่สบายใจแต่ก็เดินช้าๆเข้าหากวางเทพหลากสีด้วยสายตาที่ดุร้าย แรงกดดันที่กำลังมาถึงทำให้กวางเทพรู้สึกไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัดการเคลื่อนไหวของหมีวัชระดูค่อนข้างเชื่องช้าและก็ยังมีโยกไปโยกมาอีกด้วยแต่พอห่างจากกวางหลากสีเมื่ออยู่ห่างจากหมีประมาณสามสิบเมตรมันก็ใช้สีขาเพื่อที่จะเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้กวางเทพหลากสีตกใจทันที มันหยุดลงโดยไม่รู้ตัวและกระพริบไปทางด้านข้างพร้อมกัน ไม่กี่เมตรหมีวัชระชั่วร้ายยังคงเดินเข้ามาอย่างช้าๆราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในดวงตาสีแดงของมันมีการเยาะเย้ยมันอายุมากกว่าหนึ่งแสนปีและภูมิปัญญาของสัตว์วิญญาณหนึ่งแสนปีจะไม่ด้อยไปกว่ามนุษย์และแม้แต่การพูด เมื่อเห็นการปรากฏตัวของหมีวัชระเป็นแบบนี้กวางเทพหลากสีก็ตกตะลึงและในขณะที่มันตกใจหมีวัชระก็เร่งความเร็วขึ้นและแสงสีเลือดอันแข็งแกร่งที่ปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของมันเหมือนกับเมฆสีแดงที่วิ่งเข้าหากวางเทพหลากสีจากช้าไปเร็วบวกกับการเปลี่ยนแปลงจากการเคลื่อนไหวสองขาเป็นสี่ขาการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เธอเป็นสงครามจิตวิทยาโดยทั่วไปหมีวัชระสมควรได้รับฉายาว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งในระดับเดียวกันของสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีความแข็งแกร่งที่หมีวัชระตัวนี้แสดงออกมาไม่มีทางที่จะเทียบได้กับสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีด้วยกันเลย ห่างออกไปสามสิบเมตรแทบจะหายใจได้สองอึดใจ กวางเทพหลากสีตัวนั้นดูเหมือนจะอยู่ที่นั่น ด้วยความมึนงง อุ้งเท้าขนาดใหญ่ของหมีวชิระที่ปกคลุมไปด้วยเมฆสีแดงได้พุ่งตรงไปที่กวางเทพหลากสีแล้วทันใดนั้นกวางเทพหลากสีก็หลบไปด้านข้างเขากวางพุ่งออกมาคล้ายกรรไกรคู่และพุ่งเข้าใส่คอหมีวัชระผู้ชั่วร้ายหมีวัชระรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจากนั้นร่างกายที่เดิมเรืองแสงสีแดงจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองและขนสีน้ำตาลของมันก็แข็งเหมือนเหล็กทันทีเมื่อกวางเทพหลากสีสัมผัสขนอันแข็งแกร่งของมันก็เกิดประกายไฟขึ้นหลายชุดและระเบิดออกมาด้วยแสงเสียงเสียดสีอันรุนแรงหมีวชิระกำลังเจ็บปวดและมันอดไม่ได้ที่จะคำรามอย่างโกรธแค้นร่างใหญ่โตของมันก็พุ่งขึ้นมาด้วยแสงสีแดงอ่อน ดวงตาของมันเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำทันทีในเวลาเดียวกันแสงอันดุร้ายก็ปรากฏออกมาร่างกายที่แต่เดิมแข็งแกร่งมากก็บวมขึ้นอีกครั้งความสามารถพิเศษนี้เรียกว่าการบ้าเลือด ทันทีที่การบ้าเลือดถูกเปิดใช้งานแม้แต่ขนบนร่างกายก็ถูกย้อมเป็นสีแดงซึ่งส่งกลิ่นเลือดที่รุนแรงออกมามันกระโจนเข้าใส่กวางเทพหลากสีอีกครั้งขณะที่มันพุ่งออกมาแสงสีเหลืองเข้มก็พุ่งออกมาจากอุ้งเท้าหน้ากวางเทพหลากสีตัวนั้นก็กางปีกออกและตบไปข้างหน้าอย่างแรงจนดันตัวให้เลื่อนถอยหลังดูเหมือนว่ามันแทบพยายามจะแยกตัวออกจากหมีวัชระผู้ชั่วร้ายแต่ทว่าความเร็วของหมีวัชระผู้ชั่วร้ายหลังจากเปิดใช้งานทักษะการบ้าเลือดมันก็เพิ่มขึ้นอย่างมากและการล่าถอยของกวางเทพหลากสีก็ดูเหมือนจะช้าลงแม้ว่าอุ้งเท้าหน้าของหมีวัชระจะไม่ได้ตบกวางหลากสีแต่มันก็กระแทกพื้นตรงหน้าของกวางหลากสีจากข้างบนทันใดนั้นรัศมีสีเหลืองเข้มก็เบ่งบานหมีวัชระมีทักษะของธาตุดินทำให้คลื่นแผ่นดินไหว คลื่นแผ่นดินไหวเป็นผลงานชิ้นเอกของหมีวัชระภายใต้แรงกระแทกที่รุนแรงไม่เพียงแต่คู่ต่อสู้จะสูญเสียความสงบเท่านั้นอาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะได้ในระดับหนึ่งตราบใดที่ยังมีผลของคลื่นไหวสะเทือนโยในขณะนี้ร่างของกวางเทพหลากสีเริ่มที่จะเปล่งแสงหลากสีและทันใดนั้นมันก็ปรากฏตัวออกมาจากหมีวัชระหายไปต่อหน้าต่อตาขณะนั้นเองมันก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังหมีวัชระและทันใดนั้นก็มีแสงหลากสีเปิดขึ้นที่ด้านหลังของหมีวัชระแสงสีทองอันทรงพลังสาดส่องไปที่หลังของหมีวัชระ หมีวัชระ ได้ปล่อยคลื่นกระแทกออกมาพร้อมคำรามอย่างรุนแรงหลายครั้งและร่างกายของมันก็ล่าช้าลงเล็กน้อยการโจมตีอย่างรุนแรงกินเวลานานสามวินาทีก่อนที่จะสิ้นสุดลงร่างของกวางเทพหลากสีลอยลงมาและในขณะเดียวกัน เขากวางสีน้ำเงินแวววาวเปลี่ยนเป็นสีทองเข้มในเวลาเดียวกันและแสงก็ส่องสว่างเจิดจ้า ลูกบอลสีแดงทองปรากฏขึ้นระหว่างเขาของกวางหลากสี มันขยายตัวด้วยความเร็วที่น่าประหลาดใจและในชั่วพริบตามันก็เติบโตจนมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งฟุตรอบๆลูกบอลแสงสีแดงสีทองแสงจากลูกบอลสีแดงสีทองยังคงส่องสว่างอยู่และกวางเทพหลากสีที่เปล่งประกายก็เปลี่ยนเป็นสีทองทั้งหมดหมีวัชระนอนอยู่บนพื้นภายใต้แสงเทพหลากสีที่สาดส่องลงมา แม้ว่ามันจะเปิดการใช้งานการป้องกันเต็มที่แล้วแต่พลังวิญญาณหนึ่งแสนปีจะต้านทานได้อย่างไรผิวหนังที่หลังเปิดออกและแสดงให้เห็นเนื้อสดสดสีแดงและแม้แต่ทักษะการบ้าเลือดของมันก็ยังถูกขัดจังหวะแต่ทว่า หมีวัชระซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีที่อาศัยธาตุดินมีความต้านทานการโจมตีที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วในขณะนั้นเองหมีวัชระก็คำรามอย่างกระทันหันทำให้ภูเขาสั่นสะเทือนและป่าทั้งหมดก็สั่นไหว เหล่าสัตว์วิญญาณที่อยู่รอบๆต่างก็สั่นเทิมและจากไปจากที่นี่หมดใดนั้นหมีวัชระก็ฟื้นจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดทันทีและได้วิ่งเข้าไปหากวางเทพหลากสีแรงกดดันที่ไม่มีที่สิ้นสุดถูกกดทับลงบนร่างของกวางหลากสีทันใดนั้นร่างขนาดใหญ่ก็ปล่อยแสงสีแดงเลือดออกมา สายเลือดรวมกันอีกครั้งและพลังวิญญาณที่พุ่งพล่านก็เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาในขณะนี้ กวางเทพหลากสีดูเหมือนว่าจะอ่อนแอกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด เมื่อแสงสีแดงเลือดอันดุร้ายส่องลงมาบนร่างของกวางเทพหลากสีและทันใดนั้นแสงบนเขาของกวางเทพหลากสีก็กระจายออกไป จู่ๆมันก็หายไปจากท้องฟ้า ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจนไม่มีใครสามารถที่จะตอบสนองได้เมื่อกี้นี้กวางเทพหลากสีได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดแต่ตอนนี้มันกลับถูกหมีวชิระเอาชนะไปแล้วงั้นเหรอ กวางเทพหลากสีดูเหมือนจะหายไปอย่างกระทันหัน กวางเทพหลากสีข้ารอวันนี้มานานมากเกินไปแล้ววันนี้ข้าจะทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของเจ้าหมีวัชระมองดูกวางเทพหลากสีบนพื้นแล้วจากนั้นก็กระอักเลือดเจ้าไม่น่าจะผิดพลาดเลยเจ้าไม่ควรเลือกที่จะแปลงร่างในเวลานี้ เวลานี้คือเวลาที่อ่อนแอที่สุดของเจ้าข้าจะต้องเอาชนะเจ้า ไปลงนรกซะเมื่อหมื่นปีก่อนกวางเทพหลากสีได้ยึดดินแดนของหมีวัชระของเราไป วันนี้เราต้องการที่จะเอาคืนเมื่อพูดได้เช่นนี้หมีวัชระก็เปล่งแสงอันทรงพลังที่ดุร้ายออกมาจากนั้นมันก็พุ่งตรงไปที่กวางเทพหลากสีมีเสียงดังเกิดขึ้น จู่ๆรัศมีอันทรงพลังมหาศาลก็ระเบิดออกมาและความปั่นป่วนของพลังวิญญาณก็แพร่กระจายออกไปทันที ทันใดนั้นนักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์ทุกคนก็ตะลึงงันนี่คือการต่อสู้ของสัตว์วิญญาณอายุหนึ่งแสนปีหรือไม่มันน่าตกใจมากจริงๆเกิดอะไรขึ้นทำไมกวางเทพหลากสีถึงแพ้กระทันหัน ในขณะนั้นเองหมาหงจิ้นก็ถามคนข้างๆเขาขึ้นมาทันที เพราะกวางเทพหลากสีตัวนี้เลือกที่จะแปลงร่างเสียงของเสี่ยวอูดังขึ้นกวางเทพหลากสีเป็นสัตว์วิญญาณที่มีอายุหนึ่งแสนปีโดยทั่วไปแล้วเมื่ออายุได้หนึ่งแสนปีจะมีทางเลือกสองทางหนึ่งคือการได้รับชีวิตใหม่ด้วยการข้ามผ่านหายนะแต่ถ้าเราไม่ข้ามผ่านหายนะเราก็แค่ต้องแปลงร่างเป็นมนุษย์เพื่อฟื้นคืนชีวิตและกวางเทพหลากสีนั้นในที่สุดก็คงจะเลือกการแปลงร่างเป็นมนุษย์ กวางเทพหลากสีที่กำลังแปลงร่างอยู่นี้และนั่นก็เป็นเพราะเหตุนี้เองหมีวัชระตัวนี้จึงออกมาค้นหากวางเทพเจ็ดสีและแก้แค้นบางทีอาจจะเป็นช่วงเวลานี้เท่านั้นที่หมีวัชระจะสามารถเอาชนะกวางเทพเจ็ดสีและแก้แค้นเขาได้เซลโออธิบายแต่ในเวลานี้พวกเขายังคงสับสน จู่ๆสิ่งถามขึ้นว่ารูปแบบของสัตว์วิญญาณจะส่งผลต่อพลังวิญญาณหรือไม่ทำไมกวางเทพหลากสีที่ได้เปรียบมาก่อนจู่ๆก็แพ้ไป ในขณะนี้เสี่ยวโออธิบายต่อไปว่า ตอนนี้กวางเทพหลากสีกำลังอยู่ในช่วงการแปลงร่างการแปลงร่างไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในระยะสั้นแต่มีการเปลี่ยนแปลงช้าๆแต่ในขณะนั้นมันก็เปราะบางมากดังนั้นในปัจจุบันกวางเทพหลากสีจึงเป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดในขณะนี้มันได้เปรียบเพราะใช้กำลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดเพื่อโจมตีแต่พลังที่มันโจมตีไปทั้งหมดนั้นก็หมดลงเพราะฉะนั้นมันจึงพ่ายแพ้ให้กับหมีวชิระ เสี่ยวอูพูดเมื่อถึงเวลานั้นทุกคนก็รู้สึกประหลาดใจมากเจ้าหมายความว่าสัตว์วิญญาณสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้งั้นเหรอนี่มันเหลือเชื่อมากเกินไปเอาสือขาพูดในเวลานี้อาจารย์ใหญ่ได้กล่าวว่าสัตว์วิญญาณสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้และสัตว์วิญญาณส่วนใหญ่ที่มีอายุหนึ่งแสนปีจะกลายร่างเป็นมนุษย์เพราะในเวลานี้สัตว์วิญญาณทั่วไปจะไม่เลือกที่จะข้ามหายนะเพราะว่ามันน่ากลัวจริงๆและอันตรายมากโดยพื้นฐานแล้วไม่มีสัตว์วิญญาณตัวใดที่สามารถเอาชนะหายนะนี้ได้สำเร็จดังนั้นพวกมันจึงเลือกที่จะแปลงร่างเพื่อดำเนินชีวิตต่อไป แต่หลังจากที่สัตว์วิญญาณแปลงร่างแล้วพลังของพวกมันก็จะลดลงอย่างมากหลังจากการแปลงร่างสำเร็จพลังวิญญาณจะถูกผนึกเป็นขั้นตอนและจะถูกเปิดผนึกอย่างช้าๆเท่านั้น ดูเหมือนว่า กวางเทพหลากสีตัวนี้จะเลือกที่จะแปลงร่างเช่นกันดังนั้นตอนนี้มันจึงอ่อนแอและเมื่อมันอ่อนแอหมีวชิระตัวนี้ก็เลือกที่จะเข้าโจมตีมันในเวลาเช่นนี้ เมื่อฟังคำอธิบายของอาจารย์ใหญ่ทุกคนก็เข้าใจ ในขณะนั้นเองหมาหงจิ้นก็พูดขึ้นอย่างกระทันหันว่า เซียวโอทำไมเจ้าถึงรู้ได้ชัดเจนขนาดนั้น สายตาของเซียวโอหลบไปทันทีแรกได้พูดขึ้นว่า นี่คือทั้งหมดที่พี่ชายของข้าบอกข้าทุกคนก็มองไปที่เซียวโจเซียวโจพยักหน้าและกล่าวว่าสารานุกรมสัตว์วิญญาณที่อาจารย์ให้ข้ามานั้นมันมีบันทึกไปเรียบร้อย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ